สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับฝนนะคะในช่อง Jira Channel ดูนะเราก่อนมีความแบบแน่นขนตากรุบปากสีนูดอะไรประมาณนี้ ลุคนี้เป็นลุคที่ทุกคนไม่ค่อยเห็นกันบ่อยๆนะคะวันนี้เราจะมาย้อนวัยกันนะคะ เราจะมาทำทรงผม วาย ทู เค สีผมตอนนี้ตอนนั้นน่ะฝนทำผมสีขาวใช่ปะขาวหม่นๆนะคะแล้วก็ผมน้องนะคะมีความเฟดไปนะคะเพราะว่าฝนนะไม่ได้สระแชมพูม่วงช่วยด้วยนะคะแล้วก็อยู่ดีๆคนผมของฝนนะมันมีความแบบเหลืองแบบเหลืองเหลืองแบบเหลืองแบบน่าเกลียดมากทุกคนฝนก็เลยลงสีเทาข้างบนนะคะเห็นป่ะตรงเนี้ยนี้สระไปประมาณสี่ครั้งแล้วแหละสีมันแบบเริ่มเฟดออกแล้วนะคะแล้วตอนนี้ผมมันแอบมีความแบบติดเขียวไปนะคะเนี่ยเห็นปะเพราะว่าสีเทาที่ย้อมเป็นแม่สีเทาเข้มนะคะเป็นสีเทาที่แบบมีแม่สีน้ำเงินนะคะติดอยู่ในนั้นเยอะมากมันก็เลยเป็นสีอะไรประมาณนี้นะคะ ลุคแรกเราจะมาเริ่มกันที่แบ่ง ผมเป็นสองฝั่งแบบนี้นะคะปึ๊บแล้วฝนจะเก็บข้างนี้ไว้ก่อนนะคะ ฝนควรตัดผมหรือเปล่าทุกคนคิดว่าไง ผมมันยาวประมาณเนี้ยควรตัดหรือว่าควรแบบ ไว้ยาวๆไปเลยดีกว่า ก็แบบมีแอบสองจิตสองใจนะว่าแบบตัดผมดีไหม คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะคะแล้วฝนก็จะทำการมัดแบบนี้นะคะทุกคน เห็นปะแล้วมันก็จะมีชี้ๆออกมาแบบนี้ ฝนก็จะใช้หนังยาง สีที่เข้ากับผมแบบนี้ แล้วฝนก็จะมาเก็บลายผมนะคะน้องอัญชันตัวนี้นะคะเพราะว่าตัวนี้เขามีแปรงแบบนี้มาด้วยเห็นปะ เก็บลายผมไปเลยครับ หวีไปปุ๊บเห็นปะมันก็จะมีความแบบเออเรียบไปเลยเห็นปะชีวิตดี อันนี้คือตั้งใจนะคะให้มันมีความแบบชิโดชิเดะออกมาแบบนี้ปึ๊บนี่แต่ข้างนี้ทำไมมันไม่ชิโดชิเดะไม่รู้อะ สำหรับลุคนี้กิมมิคเขาอยู่ตรงนี้ค่ะตื้อ เข็มกัด เพิ่มความเท่ๆลงไปเลย ตุ๊บ นี่เห็นปะ ลุคแรกก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีกิมมิคตรงนี้นะคะทุกคนนี่ มีความแบบเท่ๆคูลๆขึ้นมานิดนึงป่ะ <laughs> ลุคที่สองค่ะ แบ่งผมออกมาแบบนี้หนึ่งช่อข้างหน้าประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลือก็เก็บโหท้องฝนร้องดังมากทุกคนได้ยินป่ะ นี่ก็เก็บไป ฝั่งนี้นะคะฝนก็จะเหลือปล่อยผมออกมาเหมือนเดิมนะ ฝั่งหน้าอันนี้นะฝนก็จะมาทำการเปียสามเดี๋ยวไล่ผมเราค่อยจัดการนะ พอได้เปียแบบจิ๋วๆแบบนี้เสร็จแล้วนะคะฝนก็จะใช้เจลนะคะปุ๊บ นิดนึงปึ๊บ มาลงตรงปลายผมแล้วก็ลูบไปแบบนี้เลยชุบ เพื่อล็อกผมนะคะฝนอะจะไม่ใช้หนังยางนะคะนี่ หนึ่งข้างแล้วเราก็จะมาทำกันอีกหนึ่งข้างคือข้างนี้ค่ะเปียจิ๋วๆแบบนี้เปียยากนะทุกคนฝนว่า เสร็จแล้วเปียน้องจิ๋วเสร็จแล้วแบบนี้เดี๋ยวฝนจะมาแบ่งผม พอได้ผมสองฝั่งแบบนี้เสร็จแล้วนะคะฝนก็จะมาจัดการข้างบนนะคะที่มันแบบมีความชี้โดชี้เดนะคะด้วยการที่จะใช้เซรั่มอันชันแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ใกล้จะหมดแล้ว นี่คือลุคที่สองของเรานะคะมีความแบบเปียเล็กเปียน้อย นี่เป็นไง รอดปะ <laughs> มาค่ะมาทำลุคสุดท้ายกันนะคะทุกคน ลุคสุดท้ายเป็นลุคที่มีความแบบง่ายๆมากๆนะคะเดี๋ยวฝนก็จะคือแบ่งกลางผมเหมือนเดิมนะคะแล้วเราก็จะมัดจุกสองจุกแบบน่ารักน่ารักนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาทำการมัดผมกันมัดแบบเรียบร้อยนะคะ ขอเก็บข้างนี้ไว้ก่อนมัดขึ้นสูงแบบนี้แล้วฝนก็จะเก็บปลอยข้างหน้ามา จุ่มหนึ่งดึงลงมาเยอะหน่อยนะคะ ประมาณนี้ แล้วฝนก็จะเก็บผมขึ้นไปแบบนี้นะคะ ชุบแล้วฝนก็จะทำการเก็บผมด้านหน้าเปียเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเปียครั้งนี้นะคะฝนจะใช้เจลนะคะในการแบบ ช่วยเก็บลายผมนะคะ ข้างหน้าดึงมาแบบนี้เลย ป้ายลงไปเลยนะคะเจล ป้ายลงไปแบบนี้เสร็จแล้วฝนก็ทำการเปียสามเหมือนเดิม แล้วก็ปลายผมนะคะฝนก็จะใช้เจลเหมือนกันนะคะ ชุบ ปุ๊บ ก็มาลงเลย ก็ฝนก็จะมาทำอีกฝั่งหนึ่งใส่เจลเหมือนเดิมค่ะ ได้หนวดแมงสาบแบบนี้แล้ว <laughs> ข้างหลังนะคะฝนจะแบ่งเป็น ประมาณแบบสามช่อก็แล้วกันช่อข้างบนหนึ่งช่อแบบนี้นะคะแล้วก็ทำการเปียเลย ช่อสุดท้ายนี้ฝนจะเหลือผมไว้ประมาณแบบนิดนึงนะคะเพื่อเดี๋ยวฝนจะมาทำการแบบเก็บความเรียบร้อยตรงยางรัดนะคะ ผมอันนี้ที่เหลือไว้ฝนก็จะมาทำการพันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บดำนะคะ สอดเข้าไปกับผมเราแบบนี้ ชุบก็จะได้น้องหนวดแมงสาบมาแบบนี้นะคะฝั่งนี้ทำเหมือนเดิมค่ะ จีดิง เป็นยังไงกันบ้างคะทั้งสามลุคนะคะทุกคนคอมเมนต์คุยกันมาได้นะคะเดี๋ยวในวิดีโอหน้าฝนจะไปทำสีผมอีกหรือเปล่าให้ผมสีนี้มันเฟดก่อนป่ะแล้วแบบค่อยทำสีผมสีใหม่ <laughs> เดี๋ยวไว้กลับมาเจอกันนะคะในวิดีโอหน้านะคะไปแล้วนะคะวันนี้บ๊ายบาย